เรื่องวิญญาณตามหลอน เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์หลอนของพี่สาวที่เป็นพยาบาล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีก่อน เธอเป็นคนต่างจังหวัดไปทำงานที่กรุงเทพ พอถึงเทศกาลวันหยุด หรือเมื่อมีโอกาส เธอก็จะโดยสารรถไฟกลับบ้านเพื่อจะมาเยี่ยมครอบครัว วันนั้นเธอเองก็ได้มีโอกาสกลับบ้านที่ต่างจังหวัด บ้านของเธออยู่ใกล้กับสถานีรถไฟ การเดินทางครั้งนั้น รถไฟถึงสถานีปลายทาง ราวห้าทุ่มกว่า สถานีที่เธอจะต้องลงอยู่ในมุมอับแสงที่ด้านหลังสถานีรถไฟ เธอเลือกลงรถไฟตรงนั้น เพราะจะสามารถเดินลัดเลาะกลับบ้านได้ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่ เมื่อลงจากรถไฟก็ต้องข้ามรางรถไฟอีกสามราง และเดินเข้าสู่เส้นทางที่แวดล้อมด้วยต้นไม้และหญ้ารก เดินลัดไปเพื่อกลับบ้าน ทางที่จะใช้เดินกลับนั้นค่อนข้างมืดและเปลี่ยวมาก และวันนั้นก็เป็นคืนเดือนมืด เลยจะมืดกว่าปกติ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ละแวกนั้นก็มักจะนิยมใช้เส้นทางนี้กันเป็นประจำ เลยดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ถึงจะมืดแต่อย่างน้อยทุกครั้งก็เดินไปก็มักจะเจอคนเดินสวนมา หรือมีคนเดินร่วมทางมาทุกครั้ง แต่ในคืนนั้นทุกอย่างเงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงลมพัดแผ่วผ่านต้นไม้ ได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเองกระทบพื้นอย่างชัดเจน และไม่มีใครเดินสวนมาเลยสักคน แต่เธอเองจะคิดอยู่เสมอว่า เรื่องผีไม่ค่อยน่ากลัวหรอก แต่คนนี่สิ ถ้าเป็นโจรดักปล้นหรือทำร้ายดูจะน่ากลัวกว่าผีเสียอีก เธอก็เดินกลับมาโดยลำพังจนถึงบ้าน เมื่อเธอกลับมาถึงบ้านก็ทักทายกับครอบครัวอย่างปกติ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า กินข้าวกินปลาคุยกัน ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน เสร็จแล้วก็รีบเข้านอน เพราะเหนื่อยจากการเดินทางไกล ที่บ้านเธอมันจะมีห้องนอน ห้องน้ำ และห้องโถง แต่ทุกคนก็ชอบจะมานอนรวมกันที่ห้องโถงมากกว่า เพราะห้องนอนมีขนาดเล็ก และก่อนนอนที่บ้านก็มักจะเปิดไฟดวงเล็กๆที่หน้าบ้านทิ้งไว้ และเมื่อปิดไฟในบ้านตอนเข้านอน มันก็จะพอมีแสงรำไรลอดผ่านช่องตามฝาผนัง หรือลอดมาทางประตูหน้าบ้านให้พอได้เห็น เผื่อใครตื่นมาเข้าห้องน้ำ ก็จะได้มองเห็น แต่หลังจากนอนหลับไปสักระยะ ช่วงประมาณตีสองหรือตีสาม เธอก็ต้องสะดุ้ง เพราะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมาสัมผัสที่ขาของเธอ หรือว่าใครดิ้นมาโดน แต่ในความมืดรำไร ที่พอจะมองเห็นบรรยากาศรอบๆ มองดูทุกคนก็นอนหลับกันปกติ แต่ละคนก็นอนนิ่งและห่างกันพอสมควร ไม่มีใครดิ้นอะไร เลยไม่ได้ใส่ใจ เธอก็เลยนอนต่อ เพราะง่วงมาก แต่นอนไปนอนไป ก็ยังคงรู้สึกเหมือนมีอะไรมาแตะ มาสัมผัสที่ขาอยู่เป็นระยะระยะ แต่เนื่องด้วยเพราะความเพลียมาก จึงหลับไปแบบไม่สนใจใคร หลับจนถึงเช้าเลย พอตื่นมาวันรุ่งขึ้น ก็ได้เล่าให้แม่ฟังว่าเมื่อคืนเหมือนมีอะไรมาโดนที่ขา แม่แกก็บอกว่าอาจจะนอนดิ้นมาโดนกันหรือเปล่า เธอก็บอกว่า อืม ลุกขึ้นมาดูแล้วก็ไม่ใช่นะ ก็นอนไกลกันอยู่นะ หรือไม่อย่างนั้นก็เป็นพวกหนูหรือเปล่า เพราะที่บ้านต่างจังหวัดตามบ้านเรือนแทบทุกบ้านจะมีพวกหนูมันออกมาหากินตอนกลางคืน และบ้านตามต่างจังหวัดก็จะมีรูมีช่องที่หนูสามารถแอบเข้ามาได้ แอบเข้ามาหากินในครัวและวิ่งผ่านมาในห้องนอน ก็เลยไม่ได้คิดอะไร และในคืนที่สอง หลังจากเข้านอน ประมาณช่วงเวลาเดิมเลย ช่วงเวลาประมาณตีสาม เธอก็มีความรู้สึกเหมือนเดิม สะดุ้งตื่นมาอีกแล้ว เหมือนมีอะไรบางอย่างมาสัมผัสที่ขาของเธออีกแล้ว แต่คิดไปคิดมา ถ้าเป็นหนูก็น่าจะรู้สึกมันต้องมีขนนะ และมีเสียงวิ่งผ่านไปมา แต่ก็ช่างเถอะ นอนต่อดีกว่า แต่ทว่าครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกมีอะไรมาสัมผัสที่ขา แบบปกติธรรมดา แต่เธอรู้สึกว่ามันเป็น มือคนมากำที่ข้อเท้าเธอ และดึงกระตุกขาเธออย่างแรง จนตัวเธอเลื่อนออกจากที่นอน เธอจึงร้องอย่างตกใจ นึกว่าเป็นโจรเข้าบ้าน จะเข้ามาปล้นเข้ามาทำร้าย แม่และน้องที่นอนอยู่ข้างๆ ก็ตกใจตื่นขึ้นมาด้วย พร้อมๆกันกับสายตาทั้งสามคนที่ไปจับจ้องมองไปยังปลายที่นอนเป็นตาเดียวกันเลย เพราะเห็นอะไรกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดรำไร แม่ยืนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก เพราะภาพที่เห็นนั้นคือ ร่างดำในเงามืดนอนราบอยู่ในท่าคลาน เอื้อมมือตะเกียกตะกายพยายามจะเข้ามาหา จนน้องและแม่ตกใจมากกรีดร้องตะโกนออกมาอย่างหวาดกลัว และอยากจะวิ่งหนี แต่ก็ไม่รู้จะหนีไปทางไหน เพราะมันมาดักอยู่ข้างหน้า เลยได้แต่พากันปิดตาและกรีดร้องอย่างเสียสติ ส่วนพี่สาวที่เคยชินกับเรื่องของคนตายและเรื่องของวิญญาณจากอาชีพพยาบาลอยู่แล้ว เธอก็ได้พยายามรวบรวมสติ และก็พยายามสวดมนต์ไล่ให้มันไป แต่ความพยายามนั้นก็ไม่เป็นผล ร่างนั้นก็ยังดูกระเสือกกระสนและพยายามยื่นมือนั้นเข้ามา ไม่ยอมไปสักที ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร เธอก็พยายามหลบหลีกและพยายามสวดมนต์ไล่มัน แต่พอนึกขึ้นได้ว่าบนหัวนอนมีหิ้งพระอยู่ เธอเลยรีบไปหยิบพระพุทธรูปจากหิ้งพระ ทุกคนต่างก็อยู่ในอาการอกสั่นขวัญแขวนและโกลาหล เมื่อเธอนำพระพุทธรูปมาทันใดนั้น ร่างนั้นก็ค่อยๆจางหายไป จางหายไป อย่างไร้ร่องรอย และพอเหตุการณ์เข้าสู่สภาวะปกติ เธอก็รีบไปเปิดไฟให้มันสว่าง แต่ทุกคนก็ยังอยู่ในอาการหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น และยังกลัว ว่าผีตนนั้นมันจะกลับมาอีก แล้วขาของพี่สาวนั้นก็ยังมีร่องรอยแดงช้ำจากการดึงบีบและดึงที่ข้อเท้าอีกด้วย ทุกคนได้มารวมตัวกัน คิดว่าคืนนี้จะไม่นอนแล้ว เลยจับเข่าคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน มาทำไม มาได้ยังไง เพราะที่บ้านหลังนี้ไม่เคยพบเจอกับเรื่องแบบนี้มาก่อน ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เมื่อไม่กี่วันมานี้ มีข่าวคราวที่พูดกันว่า มีเหตุการณ์คนถูกรถไฟชนตายใกล้ๆสถานี และย้อนไปไม่ถึงเดือน ก็เกิดอุบัติเหตุมีคนงานโรงปูนถูกโบกี้รถไฟทับเสียชีวิต และก็ไม่รู้ว่ามีอีกกี่เหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุทางรถไฟในละแวกสถานีรถไฟแห่งนี้ วิญญาณพวกเขาก็เลยอาจยังวนเวียนอยู่แถวๆนั้น และก็ยังมีเรื่องเล่าที่ร่ำลือกันว่า คนในละแวกนั้น ก็เคยพบเห็นวิญญาณเหล่านั้นกันอยู่บ้าง ในบางช่วงของวันพระหรือวันโกน แต่ไม่คิดว่าวิญญาณนั้นจะตามเธอมาจนถึงในบ้าน คงเป็นเพราะวันที่เธอกลับมานั้นเป็นวันโกนพอดี บางทีเธออาจจะบังเอิญเดินผ่านพวกเขา และด้วยความเงียบสงัด และพลั้งเผลอจึงอาจจะพูดหรือว่าอุทานอะไรบางอย่าง ที่วิญญาณเหล่านั้นเข้าใจว่าเธอกำลังเรียกทักหรือพูดกับพวกเขา เลยถือวิสาสะคิดว่าพูดกับตัวเอง ก็เลยตามกลับมาที่บ้าน และในวันที่ได้เจอกับเหตุการณ์นั้น มันก็เป็นวันโกนและวันพระพอดี วิญญาณก็เลยอาจจะมีพลังมากกว่าปกติ จึงสามารถมีเรี่ยวแรงที่จะแสดงตัวและสัมผัสมนุษย์ได้ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น แม่ก็ได้นิมนต์พระมาทำบุญบ้าน และก็ไม่ได้เจอกับเหตุการณ์อะไรที่น่ากลัวแบบนี้อีกเลย